ตอนแรกนึกว่าจะแบบได้เดินออกไปข้างนอกด้วย แต่สรุปเขาบอกว่าให้เดินข้างในแทน ซึ่งข้างในเนี่ยจะให้ดูขบวนคร่าวๆ ส่วนตัวคือชอบชุดนี้มากเพราะรู้สึกว่าแบบมันน่ารักมาก สวัสดีค่ะ อุ้มนะคะโชดี้พี่ค่ะ ก็วันนี้นะคะเป็นวันกีฬาสีนั่นเองเนาะซึ่งกีฬาสีวันนี้เนี่ยอุ้มก็คือรับบทเป็นดรัมเมเยอร์นั่นเองนะคะวันนี้จะต้องตื่นเช้ามากๆเพราะว่าต้องมาแต่งหน้าเนาะตอนนี้คือเป็นเวลาตีสี่แล้วเพราะงั้นก็คือตามหลักก็คือควรจะไปแต่งหน้าดูแล้ว แต่ว่าเราก็ต้องมาถ่ายคลิปกันก่อนสักนิดนึงเพื่อให้รู้ว่าเออเราทำอะไรอยู่นั่นเองเนาะวันนี้เนี่ยสีอุ้มก็คือมีดรัมเมเยอร์ทั้งหมดสามคนนะคะก็คือทั้งหมดคือแยกกันแต่งหน้าหมดเลยเพราะว่าไม่อยากตื่นเช้ามากก็เลยต้องมาแบบรวมกันที่นี่เนาะเพราะงั้นเดี๋ยวเราขึ้นไปแต่งหน้ากันดีกว่า ก็ตอนนี้ก็คือ warp มาที่โรงเรียนแล้วก็คืออย่างของที่บอกไปเนอะว่าอุ้มมาอยู่ดำสีม่วงเพราะงั้นก็จะมีดำอีกสองคนให้แปะ warp ได้
G B E L L O X I X M Q ค่ะ I B K สาม U X O ค่ะ ค่ะ
อ่ะก็คือวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปเดินกันซึ่งเราก็จะเดินกันตั้งแต่ช่วงแปดโมงตอนแรกนึกว่าจะแบบได้เดินออกไปข้างนอกด้วยแต่สรุปเขาบอกว่าให้เดินข้างในแทนซึ่งข้างในเนี่ยเราจะให้ดูขบวนคร่าวๆคร่าวๆก็จะประมาณนี้แล้วเดี๋ยวเราจะฝากกล้องไว้ที่คนอื่นแล้วเพราะว่าตื่นเต้นอยู่
ตอนนี้มือสั่น ผมอ่ะ
อยากปล่อยผมปล่อยไหม
จะจะปล่อยยังไง
แต่มัดก็สวยนะ
อืมมัน
ของธีมเราเป็นธีมอะไรคะ
วาเนซ่า สีม่วง ใช่เป็น
มันก็พูดถูกนะ
ก็ก็ถูกของเขาวาเนซ่าก็สีม่วงถูก
ก็ถูก
เออ
อยากจะให้ดูแบบสีอื่นด้วยเอออยากให้ดูแบบพวกหลีดด้วยแต่ว่าเขายุ่งๆกันอยู่เราก็ไม่กล้าเข้าไปสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เราใช่หน้าตาคุ้นๆเหมือนคนใน เอ็ม วี เราเลย
คุณเหรอ อาจจะใช่อาจจะใช่อาจจะใช่
เฮ้ยใช่หรือเปล่าเออ วันนี้เราเป็นอะไรคะ
สีฟ้าค่ะ The Blue Pearl
ไม่ถามเป็นอะไรเป็นอะไรอ๋อเป็นอะไร
อ๋อเป็นอะไร เป็น เป็น เป็นดรัมเมเยอร์
อุ้ยจริงว่าเดี๋ยวนี้ไปเต้นเดี๋ยวนี้ไปเต้นเหมือนกัน
ใช่
โอ้ยอะไรนะ อ่ะ
ค่ะ
ก็คือวันนี้เนี่ยมีโชว์ spoil ท่าไหมสีฟ้าเนี่ยเออเขามีกิมมิกอะไรวันนี้
บอยเหรอต้องรอดูอันเนี้ยอันนี้ว่ากิมมิกธีมก็บอกเลยว่าโจรสลัดลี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 ดพร้อมลีดพร้อม
หลีไม่พร้อมหลีไม่คุยด้วยเลย
เก็บเก็บพลังอยู่
ก็ตอนนี้นะคะก็คือเดินรอบสนามเสร็จเรียบร้อยแล้วของอุ้มเนี่ยก็คือรู้สึกว่าจะไม่มีโชว์แล้วนะคะ ก็คือหมดแล้วนั่นเองเนาะวันนี้ก็จะได้คร่าวๆประมาณนี้นั่นเองนะคะ แล้วก็วันนี้ แล้วก็ตอนเดินแอบตื่นเต้นนิดนึงแต่ก็รู้สึกว่ามันก็ทำได้อยู่บ้างอะไรเงี้ยแล้วก็วันนี้มาถ่ายรูปกับพี่ปุณเหมือนเดิมนะคะ นี่ก็คือวันนี้ให้มาช่วยถ่ายรูปให้อ่ะ
ครับ วันนี้น้องอุ้มเก่งมากๆเลย วันนี้เดินสวยมากๆครับ
ขอบคุณค่ะ ก็ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวรอดูรูปกันเดี๋ยวแบบถ้าได้รูปแล้วเดี๋ยวอุ้มจะรีบลงเลยแล้วเดี๋ยวอุ้มจะไปช่วยงานต่อละ ตอนนี้ก็คือไปถ่ายอ่ารูปมานะคะแล้วก็เอาน้องมาถ่ายด้วยก็คือแต่ละคนก็คือดูทรงน่าจะเหนื่อยกันแล้วแบบสภาพ ถือป้ายก็ไม่ไหวแล้วดำก็จะร้องไห้อะไรเงี้ยต่างๆซึ่งส่วนตัวรู้สึกว่ามันก็โอเคมากๆแล้วรู้สึกว่ามันดีแล้วอะไรเงี้ยก็รู้สึกแบบ enjoy สำหรับวันนี้มากๆค่ะรู้สึกว่าก็ทำดีที่สุดแล้วแหละมันก็ได้ประมาณนี้ อ่ะเดี๋ยวเราจะให้ดูชุดเต็มตัว อันนี้ก็คือเป็นชุดเต็มตัวนะคะ ก็จะประมาณนี้ คร่าวๆประมาณนี้ซึ่งส่วนตัวคือชอบชุดนี้มากเพราะรู้สึกว่าแบบมันน่ารักมากป่ะเดี๋ยวเราจะไปคุมน้องกันต่อค่ะ